คำทำนายฝันโบราณเกี่ยวกับเงินทอง ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ฝันว่าได้จับเงินทอง คำทำนาย หากฝันว่าได้จับเงินทองอันเป็นของมีค่า นับว่าเป็นลางดี ดั่งโชคลาภที่ลอยมาถึงมือ ชีวิตจะมีความรุ่งเรือง หน้าที่การงานก้าวหน้า หรือได้รับผลกำไร จากสิ่งที่ลงทุนไว้ แต่หากในฝันเงินนั้นเปรอะเปื้อน หรือชำรุด อาจต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย หรืออาจมีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับหนี้สิน เลขนำโชคฝันว่าได้จับเงินทอง เลขเด่น 8 เลข 2 ตัว 28 68 88 เลข 3 ตัว 168 288 868 ฝันว่าได้เงินจากผู้อื่น คำทำนาย หากฝันว่าได้รับเงินจากผู้อื่น เป็นสัญญาณของโชคลาภที่มาโดยไม่คาดคิด อาจได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือได้รับของขวัญที่มีค่า แต่หากเงินที่ได้มาเป็นเงินเก่า เงินขาด หรือเงินปลอม ต้องระวังการสูญเสียทรัพย์ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เลขนำโชคฝันว่าได้เงินจากผู้อื่น เลขเด่นเลข 5 เลข 2 ตัว 15 50 75 เลข 3 ตัว 150 750 575 ฝันว่าเงินหาย คำทำนายหากฝันว่าเงินหาย หรือถูกขโมยไป เป็นลางบอกถึงความสูญเสีย อาจหมายถึงรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิด หรือมีคนใกล้ชิดนำปัญหามาให้ แต่หากในฝันสามารถหาเงินคืนมาได้ หมายถึงอุปสรรคที่มีจะผ่านไปได้ด้วยดี เลขนำโชคฝันว่าเงินหาย เลขเด่น 9 เลข 2 ตัว 19 59 90 เลข 3 ตัว 190 590 919 ฝันว่าได้เงินเยอะมาก คำทำนาย หากฝันว่าได้เงินจำนวนมาก หรือได้รับทรัพย์สินก้อนใหญ่ นับว่าเป็นลางดีสื่อถึงความสำเร็จในการงาน มีโอกาสรับโชคลาภหรือข่าวดีจากการเสี่ยงโชค แต่หากในฝันเงินนั้นปลิวหาย หรือมีคนมาแย่งไป อาจเป็นสัญญาณให้ระวังเรื่องการใช้จ่าย เลขนำโชคฝันว่าได้เงินเยอะมาก เลขเด่นเลข 6 เลข 2 ตัว 26 66 96 เลข 3 ตัว 266 669 962 ฝันว่าแจกเงินให้ผู้อื่น คำทำนาย หากฝันว่าแจกเงินให้คนอื่น อาจเป็นสัญญาณของการสูญเสีย แต่เป็นการสูญเสียเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อาจหมายถึงการเสียเงินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือได้รับโอกาสทำบุญและเสริมดวง เลขนำโชคฝันว่าแจกเงินให้ผู้อื่น เลขเด่นเลข 4 เลข 2 ตัว 14 40 74 เลข 3 ตัว 140 740 444